สวัสดีจ้าพี่น้อง สบู่ตัวนี้ล่ะจ้า สบู่ดึงดูดเงินให้พี่น้องได้จ้า นิดก็รับตัวแทนจำหน่ายเด้อจ้าพี่น้อง จำนวนมากนะจ๊ะ ที่สำคัญนิดอยากได้ดีลเลอร์ก่อนจ้า อยากได้หุ้นส่วน 30 คนนะคะ ที่มาเป็น CEO ด้วยกันเด้อจ้าพี่น้อง เริ่มต้นแค่จองสบู่คนละหนึ่งก้อนละนะคะ ราคา 155 บาท รวมค่าส่งก็ 205 บาทจ้าพี่น้อง หนึ่งเลย สิได้อิหยังแน่ในการขายสบู่ล้างหน้าในครั้งนี้จ้า หนึ่ง ก็เฮ็ดให้สิวฝ้ากระจุดด่างดำจางหายไปค่ะ สบู่ตัวนี้สิซ่อยให้ผิวกระจ่างใสเด้อจ้าพี่น้อง รูขุมขนกระชับ หน้าขาวขึ้นจ้าพี่น้อง แล้วก็ช่วยผิวชุ่มชื้น ไม่มีสารอันตรายใดๆค่ะนะ โรงงานผลิตมา 7-8 ปีแล้วจ้า พี่นิดสิสั่งผลิตกับโรงงานนี่จ้าพี่น้อง พี่ก็ลองเทสมามากกว่าสี่ก้อนห้าก้อนแล้วค่ะ อันดับแรกค่ะ ข้อยไปขายของผิวหน้าสิบ่แม่นแบบนี้ บ่ใสแบบนี้เด้อจ้า คือหน้าคล้ำดำแดดนะจ้าพี่น้อง แล้วมันก็ดีขึ้นได้นะพี่น้อง สบู่ก็สิเป็นก้อนหน้าตาแบบนี้เด้อจ้าพี่น้อง เฮ็ดจั่งใดข้อยสิบ่อิจฉาไผพี่น้อง เวลาเฮาเห็นรูปเงินแบบนี้เห็นบ่ ให้ยินดีด้วยเหมือนเป็นของเฮา เฮาสิได้แบบนี้เลยจ้าพี่น้อง อยากขายดีแบบเขา เห็นพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ขายดีแบบนี้ให้ยินดีกับเขา ให้ยินดีขอบคุณสบู่ทับทิมนะ ที่จะทำให้ลูก ให้แม่ขายดีขายปังแบบนี้นะลูกนะ จะได้มีเงินเหลือกินเหลือใช้เหลือเก็บร่ำรวยขึ้นนะลูกนะ นี่แทนที่เราจะพูดแบบนี้เราไม่อิจฉา ยิ่งเราทำให้คนรักค่ะพี่น้อง เฮาแฮ่งสิคัน สำหรับพี่น้องที่แบบว่ามีปัญหาใบหน้าแบบนิดเด้อจ้า ก็ลองเปิดใจมาเอาไปใช้เบิ่งเด้อ ผู้ใดใช้ดีเห็นผลก็มาขายนำกัน เปิดบิล 10 ก้อน 1,050 บาท ขายปลีกได้ 500 ขายเยอะกว่านั้นได้เยอะกว่านั้นค่ะ นะคะ แล้วก็ลงทุนเริ่มต้นเป็นเจ้าของแบรนด์ แค่สั่งตัวเทสไปลองใช้ดูสักก้อนหนึ่งค่ะ ใช้ดีเห็นผลพึงพอใจ ค่อยกลับมาเปิดบิล 10 ก้อน 30 ก้อน 100 ก้อน 1,000 ก้อน 10,000 ก้อนได้เลยค่ะ ขอคนรักการขายค่ะ รักงานรักเงิน ขอคนพร้อมลุยค่ะ ขอคนพร้อมที่อยากจะเปลี่ยนแปลงชีวิตดีๆ ไปด้วยกันค่ะ ขอคนที่จริงใจซื่อสัตย์ค่ะ ไม่นินทากันลับหลังด้วยจ้ะพี่น้อง การทำธุรกิจเวลาเราประชุมกันเราต้องมีความ 30 คนเนี้ยต้องเป็นคนที่เก็บความลับเป็นจ้ะพี่น้องนะคะ เพราะว่าเราต้องทำธุรกิจร่วมกัน มื้อหนึ่งเราต้องมาประชุมกันแหมจ้ะพี่น้อง เราต้องนัดพ้อกัน คันว่าหากว่านิดได้ดี พวกเจ้าก็สิได้ดีคือกันล่ะจ้ะพี่น้อง เจ้าบ่ต้องห่วงเลย ขอแค่ 30 คนทักมาเด้อจ้ะ มีคอร์สให้เรียนรู้ก่อนจ้ะพี่น้อง เรียนรู้เข้าใจ ค่อยมาเฮ็ดเสกเงินได้ฟรีๆ มาก่อน ค่อยมาเฮ็ดกับนิดจ้ะ แอดไลน์มาที่ 0985049762 ทักมาที่เฟซบุ๊กนิตยา กรโสภาเด้อจ้าพี่น้อง คันผู้ใดอยากขายอีหลีเด้อจ้า ผู้ใดบ่ขายก็บ่เป็นหยังค่ะ บ่ได้ซีเรียสจ้า ขอคนที่แค่ว่าอยากรวยค่ะนะ ผู้ใดอยากเฮ็ดอยากทำก็ทักมาจ้า เดี๋ยวสิปั้นเจ้าเอง